ทางด้านอ้วนรังสิตโพสต์ภาพคุกเข่าต่อหน้ามะม่วง เผยไม่เคยมีโมเมนต์ขอแต่งงานค่ะ ส่วนมากจะเห็นแต่โมเมนต์ฮาๆของหนุ่มอ้วนรังสิตเขากับภรรยาสาวชาวเกาหลีอย่างปาร์คฮยอนซอน หรือแฟนๆรู้จักกันนั้นก็คือสาวมะม่วงค่ะ แต่ว่าโมเมนต์หวานๆก็จะมีให้ได้เห็นเหมือนกัน ยิ่งในเวลานี้ที่มะม่วงเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกอยู่แล้วแล้วก็อ้วนรังสิตเขาก็เอาใจภรรยาเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่อยู่ที่ประเทศเกาหลี และกำลังนับถอยหลังวัน เพื่อรอจะได้พบหน้าลูกชายคนแรก และภาพหวานๆล่าสุดนี้ที่ทางด้านอ้วนรังสิตเองได้โพสต์ลงโซเชียล เป็นภาพที่กำลังคุกเข่าต่อหน้ามะม่วง และโมเมนต์สุดหวาน ที่อ้วนรังสิตบอกว่าไม่เคยมีโมเมนต์ขอแต่งงาน งั้นขอรักเธอจนวันตายแทนก็แล้วกัน ทำเอาหลายคนนั้นถึงกับเข้าแซวความน่ารักของทั้งคู่ เพราะว่าช็อตนี้ดูแล้วหวานมากๆเลยล่ะค่ะ